สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bike Buzzing ช่องที่รวมที่สุดของเทคโนโลยียานยนต์ ยุทโธปกรณ์และความเคลื่อนไหวทางทหารจากทั่วโลก และวันนี้เรามีข่าวที่เรียกได้ว่าสะเทือนทั้งอาเซียนมาฝากกัน เพราะกองทัพอากาศไทยได้จัดหนัก จัดเต็ม เปิดตัวฝูงบิน F สิบหก พร้อมรบถึง สิบสี่ ลำเสริมแกร่งป้องกันน่านฟ้าพร้อมกับเครื่องบินเรดาร์ลอยฟ้า SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW ดวงตาบนฟ้าแห่งความแม่นยำที่สามารถพลิกเกมการรบทางอากาศทั้งภูมิภาคได้ในพริบตา ทั้งสองรุ่นนี้ต่างก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ในปี สองพันยี่สิบห้า และถือเป็นก้าวสำคัญของศักยภาพทางอากาศของประเทศไทย เริ่มจาก F สิบหก Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่ความเร็วเหนือเสียงระดับตำนานที่ยังคงได้รับความนิยมทั่วโลก แม้จะผ่านการใช้งานมาหลายทศวรรษ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า นี้กองทัพอากาศไทยได้นำรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดเต็มรูปแบบบล็อกเศษ ห้าสิบส่วนห้าสิบสอง บวกที่มาพร้อมเรดาร์ AESA รุ่นใหม่ระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ปรับปรุง และสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอัจฉริยะทั้งระยะใกล้และระยะไกล ถือเป็นเครื่องบินที่พร้อมรบทั้งในภารกิจโจมตีและป้องกันน่านฟ้า ขณะที่ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW หรือที่หลายคนเรียกว่า ดวงตาบนฟ้า ก็ไม่แพ้กันด้วยระบบเรดาร์ Erieye อันทรงพลังติดตั้งบนลำตัวแบบโดดเด่นทำหน้าที่ตรวจจับเป้าหมายทางอากาศและภาคพื้นดินได้ไกลกว่า สี่ร้อย กิโลเมตร พร้อมแชร์ข้อมูลเรียลไทม์ให้กับฝูงบิน F สิบหก ได้ทันที ด้านราคานั้นสำหรับ F สิบหก แต่ละลำที่ผ่านการอัปเกรดพร้อมอาวุธครบชุดจะมีราคาประมาณ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ส่วน SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW มีราคาประมาณ เก้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อระบบ ซึ่งถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับความสามารถในการควบคุมสนามรบทางอากาศ และการสร้างความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์เหนือประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เครื่องยนต์ของ F สิบหก ยังคงใช้ Pratt and Whitney F หนึ่งร้อย หรือ General Electric F หนึ่งร้อยสิบ ที่ให้แรงขับสูงสุดถึง สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์พร้อมระบบ FADEC ที่ควบคุมการทำงานอย่างแม่นยำทำให้สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สอง เท่าของความเร็วเสียงขณะที่ SAAB สามร้อยสี่สิบ ใช้เครื่องยนต์เทอร์โบพรอป General Electric ซี ที เจ็ด เก้า บี สอง เครื่องยนต์ให้กำลังขับเพียงพอต่อภารกิจบินนานหลายชั่วโมงเหนือแนวรบ โดยมีระบบควบคุมพลังงานที่ช่วยให้ประหยัดเชื้อเพลิงและมีเสถียรภาพในระดับสูง ในด้านความประหยัดพลังงาน F สิบหก แม้จะใช้เชื้อเพลิงมากแต่ในภารกิจระยะสั้นแบบ Scramble Defense ก็ยังคุ้มค่าเมื่อเทียบกับความเร็วและความคล่องตัว ส่วน SAAB สามร้อยสี่สิบ นั้นประหยัดกว่าอย่างชัดเจนด้วยอัตราการใช้น้ำมันต่ำกว่าเครื่องบิน AEW แบบเจ็ตมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการปฏิบัติการในระยะยาวอย่างมาก ภายในของ F สิบหก รุ่นใหม่มีการออกแบบคอกพิทแบบ Glass Cockpit ที่ใช้หน้าจอดิจิทัลทั้งหมดพร้อมกับหมวกนักบินแบบ เจ เอช เอ็ม ซี เอส ที่สามารถเล็งอาวุธตามการเคลื่อนไหวของศีรษะ ขณะที่ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW มีห้องควบคุมภารกิจด้านในที่ติดตั้งสถานีเรดาร์ หน้าจอแสดงผลและระบบสื่อสารสำหรับเจ้าหน้าที่ประจำภารกิจเต็มรูปแบบ โดยยังคงรองรับเจ้าหน้าที่ได้ถึง หก นายพร้อมห้องนักบินแยกต่างหาก ระบบการเชื่อมต่อข้อมูลใน F สิบหก และ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW ปี สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับให้ทำงานร่วมกันผ่านระบบ Link สิบหก ซึ่งเป็นระบบสื่อสารทางทหารที่ปลอดภัยและรวดเร็ว ช่วยให้เครื่องบินทั้งสองสามารถแลกเปลี่ยนตำแหน่งเป้าหมาย ข้อมูลเรดาร์และคำสั่งการรบได้แบบเรียลไทม์ สร้างเครือข่ายข้อมูลทางอากาศที่เสถียรและแม่นยำเหนือขีดจำกัดของระบบเดิม เรื่องของความปลอดภัย F สิบหก ถูกออกแบบมาให้รองรับแรงจีสูงและมีระบบช่วยชีวิตนักบินในกรณีเครื่องบินขัดข้อง พร้อมระบบเตือนภัยการชนระบบตัดการยิงอัตโนมัติเมื่อใกล้เป้าหมายพันธมิตร ส่วน SAAB สามร้อยสี่สิบ ก็มีระบบตรวจสอบความผิดพลาดของเรดาร์แบบอัตโนมัติ การแจ้งเตือนการรบกวนคลื่นและระบบกำหนดความสำคัญของเป้าหมายเพื่อให้เจ้าหน้าที่วิเคราะห์ได้รวดเร็วขึ้น โดยรวมแล้วการที่ไทยมี F สิบหก พร้อมรบถึง สิบสี่ ลำบวกกับ SAAB สามร้อยสี่สิบ AEW จำนวน สอง ลำทำให้ไทยกลายเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขีดความสามารถทางอากาศสูงที่สุดในภูมิภาคอาเซียน เครื่องบินทั้งสองลำนี้ไม่เพียงแค่แสดงแสนยานุภาพ แต่ยังสามารถใช้งานได้จริงในภารกิจป้องกันประเทศและควบคุมสถานการณ์ความมั่นคงได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากคุณชอบคลิปแนวเครื่องบินรบอาวุธยุทโธปกรณ์และข่าวสารทางทหารแบบเข้มข้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Bike Buzzing แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ